ต่อคลิปสองครับ บทที่หก ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาพาราณสียังอิ พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตาตละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขูอามันเตสิทเวเม ภิกขเวอันตาปปาชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาลิโย อนาถสันหิโตโยจายังอาตกิละ มัฏฐานุโภโคทุโขอนาลิโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคามะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปาสมายาภิญญายะ สัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปาสมายาภิญญายะ สัมโพธายานิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอะทังคิโกมาโคเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปาสมายาภิญญายสัมโพธายานิพพานายะ ทังวัตติทังโขปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัส สุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา อิทังโขปนภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคสะหคตาตาตระตาตลาพินันทินี เถยยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสสะ วิลาคนิโรโทจาโคปตินิสาโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะ อริโยอาทังคิโกมาโคเสยยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังอปริญ เยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจ จันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปา ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปา ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวัน จะเม ภิกขเวปุ ยาวกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพลัมมเกสะ สาสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพลัมมเกสะสัมมณพรหมนิยา ปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะ ปนเมธาสนังอุปาทาอุทปาทิอากุปปาเมวิมุตติอายอายมันติมาอชาติ นาทิธานิ ปุณพโวติอิธัมโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิสมะอิสมัน อิมัสอิมันอิมัสมินจะปนะเวยากรณาสมิง พัญญมาเนอายาสมโตโกนทัญญาสะวิรชังวีตมลังธัมมจักขุง อุทปาทิยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเต จะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสาธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมณเณนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพัมมุนาวา เกนจิวาโลกาสมินติภุมมานังเทวานังสาทางสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสาธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสาทางสุตวาตาวติงสาเทวาสาธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสาธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสาธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสาธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวาสวัตตีเทวาสาธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวาสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมกายิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมณเณนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสเมนติอิติหะ เตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรัมมโลกา สัทโธอัพภุคัจฉิอายัญจะทสะ หัสสีโลกธาตุสังกัมปิ สัมปกัมปิสัมปเวทิอัปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกป ปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวา นังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติ หิทังอายาสมโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสีติ ต่อไป บทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดสวดเรียงกันสามจบนะครับ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยสิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสาธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทนัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสากาตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวา สัพเพทุขาภูปสเมนตุเตสากาตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสากาตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต ต่อไปรอบที่สองนะครับ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภควโต สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสาธุโนทีปัง กาเลเทโวสุโภเสทิกินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตา ปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสะสิทธิลาภังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสากาตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสากาตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสากาตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทถวา สัพเพโลคาวูปสเมนตุเต ต่อไปเรื่องที่สามนะครับ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโพสาธุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสาเพชนาพหูชนา ปิยังมะมะ สากาตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสากาตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสากาตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต ต่อไปบทที่สิบสองชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพันละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสะภคุณากโลหัตเยเมอนุรุทโธสาลิปุตโตจะทาขิเนโกนทัญโย ปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทาขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิง สุริโยวะปพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกาสโปเทโลมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานลาเตติลกามามเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังบุรโตอาสิทาขิเนเมตสุตตกังทชาคังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมลปริตันจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาชิเสสาปะ ปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปา กาละลังกตาวาตาปิตาทิสันทสัญชาตาพาหิราชาตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันติอนันตชินเตชะสาปัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชลมัชฌามิวิหารันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุราโคชินานุภาเวนะทิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัมสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิชินปัญชเลติ ต่อไปบทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหาสมพินิมิตสาวุทานตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ชสาปวัตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยชิตสาปลาติงโคลัมปนาลวกมาขมทาตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมาตภูตังทาวาคิจักกรรมสนีวสุธาลุนันตังเมตัมภุเสปวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขะคมติหาทสุธาลุนันตังทาวันติโยชมัชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทีปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาธมุทลังอิวคาพินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสาจังวิหายมติสาจักวาชเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันทบูตัง ปัญญาปฏิวชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตหิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหทีติพุชเค นะสุธาทหาทังพลัมมังวิสุทธิชุติเมธิปกาพิธานังญาณากเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางปูเลตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสาจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนาน นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะโตปโมทติสุนาขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุจิตังสุขโนสุมุหุตโต จะสุยิทังพรัมมจารีสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินัง ปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขิณาปทักขิณานิกัตวานะละพันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสาพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ต่อไปบทที่สิบสี่ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะทวันเตปูชิตา โสถิงกโลนเตทวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุขาสกโลนตุสังขยัง หาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควาอัฏฐายะ จะหิตายะจะอัมเหนักขาตุสัมธัมโมสาเพปิธัมมจาริโน วุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสาเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวาสตุ วุธิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตลชังนิจังลาคันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังลาคันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขาปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายสีลังลาขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลาปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสาปาโส ต่อไปบทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายและมนต์และการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ